เดี๋ยวเราหาที่ไหว้พระทำบุญกันหน่อยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
สายมูก็ต้องมานะครับที่นี่นะครับและโดยเฉพาะเดี๋ยวเราจะพาไปขอพรท้าวเวสสุวรรณทันใจที่จังหวัดสกลนครกันครับ
อืม ค่ะ
ใครที่อยู่ทางแถบนั้นเนี่ยนะครับก็คงจะไปกันบ่อยแล้วนะครับแต่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางภาคกลางถ้าเผื่อเดินทางไปนะครับลองไปไหว้ท่านดูนะฮะท้าวเวสสุวรรณทันใจอยู่ภายในวัด
ค่ะ
อัมลการามนะฮะบ้านมะขามป้อมตำบลธาตุนาเวงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
ค่ะ
เป็นรูปปั้น เป็นรูปปูนปั้นสีเหลืองทองอร่ามแบบนี้ใช้เวลาสร้างเนี่ย99 วัน
ค่ะ
จากเงินกฐินเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับคือพ.ศ.
อืม ค่ะ
2565 แป๊บเดียวเองนะ
แป๊บเดียวเลย
ถือว่าสร้างได้เร็วมากเลยนะฮะ
ค่ะ
องค์ท่านเนี่ยนะฮะสูงอยู่ประมาณ 8.5 เมตร
ค่ะตั้งแต่เริ่มสร้างนะคะก็จะมีชาวบ้านเนี่ยมาขอพรสำเร็จรวดเร็วทันใจเลยบางคนเนี่ยก็จะปลดหนี้ได้เลยโดยวันนี้นะคะทางวัดเนี่ยจะจัดพิธีสวดพานยักษ์บวงสรวงพุทธาภิเษกพร้อมกับโรงทานแจกไข่ไก่100,000 ฟองให้กับผู้มาร่วมพิธีมงคลอีกด้วยค่ะ
หลายๆคนที่ไปขอพรแล้วสำเร็จเนี่ยนะครับเพราะว่าด้วยใจศรัทธาเขาบอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับส่งถึงท่านเนี่ยบางทีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านรับรู้
ค่ะ
แล้วถ้าบุญเราสัมพันธ์กันเนี่ยนะครับท่านก็จะประทานโชคให้กับเราแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นอย่าลืมนะครับทำบุญเยอะๆ
ค่ะ
แล้วก็พยายามสร้างคุณงามความดีไปวันละเล็กละน้อยครับเทวดาที่ปกปักรักษากายเราเนี่ยท่านก็จะช่วยเราได้ถ้าเราไม่สร้างบุญไว้เลยบางทีกำลังของเทวดาเราก็จะอ่อนแรงอันนี้ก็ต้องเตือนกันอีกเหมือนกันว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่หลายๆท่านที่เขาสำเร็จแล้วเขาก็จะกลับไปไหว้นะครับเพราะฉะนั้นเรานำเสนอไปแล้วสา
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ สาธุ
ครับขอพรให้กับคุณแม่คุณพ่อนะครับแฟนๆปากท้องต้องรู้นะครับ
ค่ะ
มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับทั้งสุขภาพใจและสุขภาพกายนะครับไปเที่ยวไหนคะลูก
ค่ะ ไปเที่ยวไหมคะพาไปเช็คอินนะคะที่เกาะนาคเมืองบาดาลค่ะจังหวัดศรีสะเกษนะคะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีความสวยงาม
ไป
ตะการตามากๆเลยสวยเนาะเกาะนาคเมืองบาดาลนะคะอยู่ภายในวัดไตรสามัคคีบ้านเดิดน้อยตำบลโดดอำเภอโพศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
สวย ค่ะ
มีรูปปั้นพญานาคสวยงามวิจิตร15 ตนและประดิษฐานนะคะพระพุทธรูปหลวงพ่อประธานพรรอบๆลายล้อมไปด้วยผืนน้ำสีเขียวมรกตแบบนี้เลยนะคะเริ่มสร้างเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วเองและจะสร้างต่อไปเรื่อยๆนะคะแวะไปชมความสวยงามแล้วก็ร่วมทำบุญกันได้ค่ะสวยงามเนาะ
จ้ะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง